สวัสดีครับผมป้อมประนอมนะครับตอนนี้กำลังรายงานอยู่ถนนพระรามสองนะครับกมที่แปดบวกสี่ร้อย ตรงหน้าซุปเปอร์ ตรงหน้าบิ๊กซี ซุปเปอร์นะครับ ซุปเปอร์อะไร <laughs> ซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะครับรายงานสดๆออก จากที่สูงนะครับที่สูงที่ไหนนี่ ที่ปลอดภัยของผมก็คือ อ่า สะพานลอยคนข้ามนะครับ ฝากแชร์ไปหน่อยนะครับให้ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพราะว่า ตอนนี้ ยอดแตะเกือบหมื่นนะครับ วันนี้ยอดแตะเกือบหมื่นนะครับโควิดนะครับ แต่ สังคมก็ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ประชาชนเขา จริงๆเขาก็ไม่ค่อยอยากจะให้ตั้งครับเพราะว่าอย่างไงครับ ดูด้านหลังของผมนะครับ เป็นขาเข้านะครับถนนพระรามสองนะครับกมแปดบวกสี่ร้อยมีการตั้งด่านนะครับ อยู่ เขาตั้งเพื่ออะไรนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้เอาไว้ก่อนจะดีไหมครับพี่น้องครับ ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ฝากแชร์ไปให้ถึงท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขหน่อยนะครับตอนนี้ท่านควรจะปรับแผนยังไงนะครับ ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วนะครับตอนนี้เดือดร้อนมาก เรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะครับ วันนี้ผมจะอ่านยอดให้ดูนะครับว่ายอดวันนี้ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ ยอดถือว่า สูงมาก เนาะ ถือว่าสูงมาก อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง <laughs> อาจจะ พอดีวันนี้ มาคนเดียว เอายอดวันที่สิบหกนะครับวันนี้สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ยอดวันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ เก้าพันหกร้อย เก้าสิบสอง รายนะครับ ผู้เสียชีวิตหกสิบเจ็ดรายวันนี้ ถือว่า เยอะมาก น่าเป็นห่วงมากๆนะครับ เดี๋ยวผม จะให้พี่น้องทางบ้านได้รับชมนะครับว่า ด่าน เขายังตั้งอยู่นะครับ ไม่เลิกลานะครับ นี่ นี่เป็นภาพมุมมุมสูงนะครับไม่ใช่โดรนนะครับไม่ใช่โดรนนะครับ นี่ ขอให้ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับ คอมเมนต์ด้วยอย่าง ความสุภาพนะครับ นี่ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามนะครับ แบ่งปันบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เป็นรายงาน สดๆนะครับ ไม่ใช่วิดีโอนะครับ วันนี้เป็นวัน ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีแล้วนะครับตอนนี้ สังคมอุดมไปด้วยด่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดจะระบาดยังไงนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่ละเว้นนะครับเขาก็ยังทำงานอยู่ ไม่รู้ บุคคลเหล่านี้เขาได้ติดตามข่าวไหมว่าวันนี้ยอดผู้ติดโควิดเนี่ยสูงมากขนาดไหนนะครับ มีการเปรียบ ไม่ใช่เปรียบเทียบปรับนั่งอยู่เหมือนเดิม ออกใบสั่งนะครับ รถคันไหนที่ไม่ผ่านเขาก็ออกใบสั่ง นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับพอดีผมไปจอดรถอยู่ บิ๊กซีนะครับ มันไม่สามารถจอดได้เพราะว่ามันอันตรายถ้าจอดอยู่ตรงเนี้ยมัน มันถือว่าอันตรายนะครับ ตั้งตัวนี้เป็นของจราจรกลางนะครับ ที่เห็นเป็นหมวกสีส้มนะครับเป็นจราจรกลางนะครับ ป้ายหยุดตรวจก็อยู่ตรงนู้นนะครับ หยุดจุดหยุดตรวจอยู่ตรงนู้นนะครับ มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ผมเห็นเดี๋ยวจะนับให้ดูหนึ่งสองสาม สี่ ห้านายนะครับที่ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ อาจจะเยอะกว่านี้หรือจะ ก็อาจจะเป็นได้นะครับ นะครับ ถนนหนทางเนี่ยครับ มันควรที่จะเป็นแบบนี้ไหมครับ มีเจ้าหน้าที่มายืนโบก ความปลอดภัยของเจ้าที่อยู่ไหนครับ เป็นกม แปดนะครับบวกสี่ร้อยนะครับตรงหน้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ ขยันไหมครับพี่น้องครับ จะพุ่งเท่าไหร่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ยอมเลิกลานะครับเขาก็ยังทำงานอยู่นะครับเขาบอกว่าที่ผมลงไป อยู่ถนน สุขสวัสดิ์นะครับเขาบอกว่าเป็นคำสั่งนายนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ อาอยากดูก็ดูครับ สี่เจ็ดห้าเก้านะครับอยากดู อาอยากดูอยากส่องอยากส่องเขาเห็นผมแล้วครับ จะได้ภาพสวยๆครับท่านครับ จะให้นายของท่านได้ชื่นชมของพวกท่านไปอีกในส่วนหนึ่งนะครับผมก็มาเป็น อีกกระจกน้อยๆที่ส่องไปทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ และผู้บังคับบัญชาของท่านนะครับได้ดูการปฏิบัติหน้าที่ของพวกท่านนะครับ และให้พี่น้องผมทางบ้านได้รับชมกันทั่วโลกนะครับตอนนี้ นะครับ สังคมอุดมไปด้วยด่านนะครับ บนท้องถนนนะครับ ไม่ว่าจะสถานการณ์ยังไงนะครับ ผมอยากรู้ว่า ถ้ามีน้ำท่วมเนี่ยเขาจะ มา แบบนี้ไหมเขายังจะมาตรวจควันดำอีกไหม อ่ะ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับผมยืนอยู่ที่ปลอดภัยนะครับไม่ไปรบกวนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็เนี่ยครับ การจราจรนะครับ ก็ สมมติว่าไม่มีด่านนะครับพี่น้องไม่มีด่าน รถจะคล่องตัวมากเลยรถเขาจะคล่องตัวมากเลย มีด่าน มันก็มีความเสี่ยงด้วยนะครับว่าจะเกิดอันตรายต่อคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ มันต่างจาก ฝั่งที่ ฝั่งที่ไม่ได้ตั้งนะครับ มาดูการ การจราจรที่มันคล่องตัวนะครับ เนี่ย ไม่มีด่านผู้คนเนี่ยก็ใช้ ถนนหนทางเนี่ย ด้วยความสบายใจถ้ามันไม่มีด่านนะครับ แล้ว กลับมาดูฝั่งนี้เนี่ย รถทัวร์ ก็เข้าไปนะครับขนาดรถทัวร์ก็ยังไม่เว้นนะครับ อ่า นี่ รถทัวร์คนเต็มคันรถนะครับไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะครับ เขาไปไหนกันนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็โบกเขาเข้าไปนะครับ ไม่ได้ปล่อยนะครับ กวาดเอาไม่ให้หมดนะครับกวาดเอาให้หมด ขยันไหมครับพี่น้อง ตบมือสวดๆหน่อยเพื่อนแน่ตบมือสวดๆหน่อยเพื่อนแน่ครับพี่น้อง อ่า ดูครับผู้คนก็เต็มคันรถนะครับคันนั้นก็เต็มคันรถนะครับ คนยังมาตรวจนะครับ ดูครับ อ่าตรวจไหมตรวจไหมอ๋อไม่ตรวจ คนเยอะไม่ตรวจนะครับอ่ารถรถรถ เจ็บปวดมากประชาชนติด โควิดติดเป็นหมื่นอ้างนายหรือตัวเอง ว่ากันไปครับพี่น้อง เบิดคำสีเว้ากันละพี่น้องเลย ด่านด่านควันดำนะครับที่ผม จากผมที่ผ่านมาทางในย่านพระรามสองไม่ว่าจะเป็นย่านบางบอนนะครับย่านบางบอนย่านพระรามสองเมื่อวานนี้ก็ มีเจ้าที่ไปตั้งอยู่ถนนเอกชัยนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงไปนะครับเมื่อวานนี้พอดีติดธุระ วันนี้ก็พอดีไม่มี ธุระที่ไหนนะครับผมก็เลยมาแบ่งปันบรรยากาศให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกันด้วยกันว่าเจ้าที่เขาก็ยังถึงจะติดมากเท่าไหร่เขาก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ นะ ดูแล้วเป็นยังไงครับพี่น้อง ถ้าดูแล้วชอบใจก็กดแชร์กด ติดตามไว้นะครับ ถือว่าเยอะมากครับด่านครับช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ดุลพินิจอะไรนะครับ ที่ให้ลูกน้องของเขานะครับมาปฏิบัติหน้าที่ในท่ามกลางของโรคระบาดหนักนะครับโรคโควิด พุ่งแตะ เกือบหมื่นทุกวันนะครับ สวัสดีสวัสดีครับพี่กมลครับ สวัสดี วันนี้พี่กมลดอกจันไม่มานะครับวันนี้พี่กมลดอกจันไม่มา ป้อมมานอม เลยมารายงานสดๆคนเดียวนะครับวันนี้ ความสะดวกของพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับดูนะครับ เหลือแค่สามช่องทางนะครับ ผมว่า ถ้า ถ้าอยากให้ดีนะครับผมว่าทุกถนน เอาเอาความคิดของผมนะ ทุกๆถนนผมว่าตั้งตั้งเป็นด่านด่านควันดำเลยนะ แบบแบบ เหมือนด่านด่านช่างพี่ด่านด่านช่างใช่ไหมครับพี่น้องด่านช่างแบบแบบก็ไปแล้วก็ตรวจควันดำเลย เนาะจะได้แบบปลอดภัยไงถ้าแบบเนี้ยมาตั้งกลวยแล้ว คุณมาตั้งเล่นเล่นตั้งเกือบทุกวันแบบนี้มัน มันมันใช่เหรอครับ เออมันใช่เหรอครับพี่น้องครับ ประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับ เขาทำกันแบบนี้ไหมครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ใช้รถใช้ถนน ที่ผ่านมาเห็นเนี่ยมันก็ ไม่สะดวกผมอะ แต่มันสะดวกของเจ้าหน้าที่ไหมครับเจ้าหน้าที่สะดวกไหมแบบนี้ สิบล้อเบรกแตก อ๋อ ถ้าเบรกแตกก็ อวยพร ให้เจ้าที่ไปครับพี่น้องจะอวยพรยังไง เอาตามสบายพี่น้องนะครับ แต่คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับพี่น้องครับ ด้วยความเป็นห่วงป้อมประนอมนักรบด่านเถื่อนนะครับ อ่า ผมก็ขอยุตินะครับการไลฟ์สดนะครับ เอามาเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เดินลงไปก็เหนื่อยแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับที่รับชมนะครับอ่าเดี๋ยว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 ดูดูนี่ก่อนอ้าว อ่าเนี่ยดูดูก่อนนะครับ ก่อนไปก่อนไปดูก่อน นี่หน้า เนี่ย ดูครับเขาเห็นไหมครับกลวยครับเขาเห็นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ คุณคิดว่ามันเสี่ยงไหมครับแบบนี้ครับ เนี่ย มาเห็นปุ๊บจะเห็นคำว่าหยุดตรวจ ก่อนหรือจะเห็นตำรวจก่อนครับ คุณจะเห็นอะไรก่อนครับอ่ะรถมาแบบนี้คุณจะเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือ จะเห็นกลวยก่อนหรือจะเห็นเจ้าหน้าที่หรือจะเห็นป้ายก่อนครับอ่า อ่า เป็นไงครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะครับ และติดตามนะครับเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมยังไม่ไลฟ์ ยังไม่ หยุดไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวแบ่งปันบรรยากาศนะครับให้พี่น้อง ได้ชมกัน หอบแล้วครับพี่น้อง <laughs> ดูครับการจราจรก็ ตอนนี้คล่องตัวอยู่นะครับ ลงมาข้างล่างแล้วครับพี่น้องครับ เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยก็ทนครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนี่นะครับ ว่า ประชาชนนะครับ กินข้าวก็ลำบากนะครับแต่เจ้าหน้าที่ไม่ลำบากนะครับ ดูครับนั่ง นั่งสบายครับไหมครับพี่น้อง อ่าลงมาจากมุมต่ำๆนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะครับ เป็นที่ปลอดภัยนะครับผมไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่ามันก็อันตราย อันตรายมากๆ อ่ะตัดภาพไป ชมกันใกล้ๆ อ่า ดูครับ ถ้าตัดภาพไปอีกทางด้านที่พ่อค้าแม่ค้านะครับที่เขา นั่งกินก็ไม่ได้ไม่ให้ลูกค้าเขานั่งกินนะครับ จากเนี่ยเจ้าหน้าที่ให้นั่งเขียนนะครับเขียน เขียนออกไปสั่งนะครับ มันต่างกันไหมครับประเทศนี้นะครับ คุณว่ามันต่างกันไหมครับ นี่นะครับ ยืนกัน แล้วจากนี้ผมจะพาไปดู พี่น้องทางบ้านไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมของประชาชนนะครับอันนี้เป็นมุมของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ผมจะพาพี่น้องไปชมอีกมุมหนึ่งเป็นของมุมประชาชนนะครับที่เขาได้รับความเดือดร้อนนะครับจากโควิดนะครับเพราะว่าลูกค้าก็ ลดลงนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างผมเนี่ยประกอบอาชีพ ขับรถนะครับ มันนั่งกินไม่ได้ครับบางครั้งเรานั่งกินไม่ได้เราก็ไม่อยากจะซื้อนะครับ ถ้ามันนั่งถ้ามันนั่งได้เหมือนเหมือนเจ้าที่ตำรวจเมื่อกี้นี้นะผมว่าดีแน่นอน ใช่ไหมแต่มันก็เสี่ยงอ่ะแต่เขาไม่ทำกันไง เนี่ยอย่างอย่างอย่างพ่อค้าแม่ค้านะครับเขา เนี่ยเขาเขาเดือดร้อนมากนะครับ เนี่ยเขาต้องยืนกันแบบนี้ เขาต้องยืนกันแบบนี้แบบ คือเขาให้ความร่วมมือครับ คือ เขาก็ ซื้อกลับไปกินบ้านนะ นะ นี่ครับมันไม่มีใครนะครับ นี่คืออีกส่วนหนึ่งของประชาชนนะครับ ว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาลำบากขนาดไหนนะครับ กลับไปอีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขานั่งได้นะครับ มันแตกต่างกันไหม ดูครับพี่น้องเขาก็ยืนต่อแถวกันนะครับ อันนี้เขาก็ลำบากกันหมดทุกคนนะครับ ความมาตรฐานของประเทศมันอยู่ที่ไหนครับ ยังไงครับอยู่ที่ไหนครับความมาตรฐานครับ ฝากถึงผู้มีอำนาจหน่อยครับหน่อยนะครับ ท่านควรปรับอะไรก็ปรับได้ก็ปรับนะครับท่านนะครับ ผมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นกระจกนะครับ ที่ไปสะท้อน ถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับควรจะปรับกลยุทธ์ยังไงนะครับในการ ตั้งด่านของพวกท่านนะครับ โอ้เมื่อยครับพี่น้อง <laughs> ผมก็ขอยุติในการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่กดไลค์กด ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย